รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การ์ตูนไซอิ๋วตอนข้ามแดนภูเขาไฟตอนจบ
สองวันนี้หูหยินคงตกใจมาก มาดื่มด้วยกันให้หายตกใจหน่อยดีกว่านะอืมมา พวกเรามาดื่มพร้อมกันนะอืม
ดื่มค่ะ
อืม
เรื่องตกใจไม่เท่าไหร่กลัวแต่ลิงว่าวจะมาก่อกวนอีก
ข้าอยู่ทั้งคนกลัวอะไรสำคัญจะต้องเก็บพัดไว้ให้ดีอย่าให้ลิงวอกขโมยไปได้ล่ะฮะ
วางใจข้าเถอะไต้อ๋องไม่มีใครรู้หรอกว่าข้าซ่อนพัดวิเศษไว้ที่ตรงไหน
อุ้ยจริงเหรอเนี่ย
นี่ไต้อ๋องท่านน่ะลองทายดูสิ
อ๋อได้ขอคิดดูก่อนนะโอ้ยอุ้ยเออเออเออพวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วดื่มมากๆหน่อยแล้วกันเนอะมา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 
นี่
หยุดนะ
เออเฮ้ย
บอกมานะ ตอนนี้ท่านจะไปไหน
โอ้โถเอ๋ยสุดที่รักข้ามีเรื่องด่วนอย่ายุ่งไหนไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ข้ารู้นะท่านอยากไปถ้ำปาเจียวอีกใช่ไหมล่ะ
โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ข้าไปเล่นงานสุนหงอคงต่างหากแล้วโถ เอ้ย
ข้าไม่ยอมนะ ท่านไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ดีจะดี
ท่านอ๋อง
หูหยินเก็บพัดวิเศษไว้อย่างดีข้าทายไม่ถูกเลย
งั้นปรับดื่มเหล้าสามจอก
เคลิ้ม
เออนี่อยู่ตรงนี้ไง
มันเหม็นไหมเนี่ย
ท่านว่าเยี่ยมไหมล่ะ
เออเยี่ยมเลยเยี่ยมสุดยอดไปเลยจ้ะโอ้ดมก่อน
ดื่มเหล้าสิคะนั่งเหม่ออยู่ทำไมล่ะรออะไร
โอ้ยพัดวิเศษเล็กขนาดนี้มันจะขยายได้ยังไงล่ะเนี่ยสามารถพัดให้ภูเขาไฟดับได้จริงๆเหรอ
ท่านหลงนางจิ้งจอกจนเลอะเลือนแล้วถึงขนาดลืมวิธีใช้สิ่งวิเศษของตัวเองได้ยังไงกันเนี่ยข้าบอกให้รู้ก็ได้นะเพียงแต่ว่านี่ซุบซิบซุบซิบ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
มันก็จะเป็นพัดใบตองที่ยาวสิบสองฟุตทันทีถ้าจะดับภูเขาไฟที่ร้อนแรงพัดทีเดียวนะก็พอแล้วล่ะทีเดียวเลย
แหมพูดเก่ง
<laughs>
อืมฮะดูสิข้าเป็นสามีสุดที่รักของท่านหรือเปล่า
โ
โอ้ ตายเลย เฮ้ เฮ้ เฮ้ย
โอ้ยปล่อยข้าเถอะนะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะนี่ข้าต้องรีบไปนะขืนชักช้ามันจะแย่ข้าบอกว่าปล่อยข้าเร็วๆไงเล่า
พูดโกหกข้าไม่เชื่อหรอก
โอ้ยนี่ไปพ้นข้าแล้วนะโมโหแล้วไปพ้นเลยไป ทำหวงทำหวงอยู่ นี่
ฮึบ เฮ้ย ฮ่าฮ่าอาซอเฉลียวฉลาดก็จริงแต่ก็ต้องเสียรู้ค่าสุนหงอคงอยู่ดี ฮึบ ฮ่าเอาเลยพัดจ๋า เฮ้ ฮ่าฮ่า นี่ เอ๊ะแล้วจะให้พัดเล็กลงยังไงเอาเถอะไปดับไฟก่อน
เปิดประตูเร็วๆ
ฮะโอ้ย นั่นใครคะ
ข้าไต้อองนะเปิดประตู
ฮะ ผู้หญิงข้างนอกมีไต้อ๋องอีกคนมาค่ะ
จะต้องเป็นลิงวอกตัวนั้นแน่ๆย้อนกลับมาก่อกวนอีกแน่เลยอย่าเปิดนะ
เปิดประตูเปิดประตูเร็วๆ
ฮะ
เร็ว นี่
เจ้าเจ้ามาทำไม มาทำไมอีกเจ้าลิงวอก
โอ้หยินข้าไม่ใช่ลิงวอกข้าเป็นเจ้ากระทิงนะ
อ๋อนี่ท่านเป็นไต้อ๋องจริงเหรอ
โอ้หยินซุนหงอคงมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ โอ้ ไต้อ๋อง
โอ้ โอ้ย นี่เขาหลอกเอาพัดไปหรือเปล่า
ถูกหลอกไปแล้วล่ะค่ะ
เออไม่เป็นไรนะหูหยินข้าจะตามไปเดี๋ยวนี้จะต้องสับเขาให้เป็นชิ้นๆให้ได้
หงอคงไปต้องค่อนวันแล้วทำไมยังไม่กลับมานะ
คงถูกเจ้ากระทิงซัดจนบาดเจ็บไม่มีหน้ากลับมาพบอาจารย์แล้วก็หนีกลับไปหัวกวดสันแล้ว
อย่าพูดเหลวไหลสิโป้ยกาย เขาจะต้องมีปัญหาแน่ๆ พวกเจ้าใครก็ได้ไปดูหน่อยสิไป
อาจารย์พูดถูกแล้วล่ะพี่รอง พี่ไปสักเที่ยวดีกว่ามั้ง
ไม่ได้ข้าต้องอารักขาอาจารย์นะส่วนเจ๋งเจ้าน่ะไปดีกว่า
เจ้าสองคนอย่าเกี่ยงกันสิ ใครไปก็เหมือนกันนั่นแหละ
พี่ลิง พี่ลิง
เอ๊ะ
เออเออเออพี่ลิงอู้ทำไมไปตั้งคลอดวันแล้วอาจารย์รู้สึกเป็นห่วงกลัวพี่จะสู้กระทิงไม่ได้ก็เลยสั่งค่ายมาช่วยพี่อีกแรงอ่ะ
ข้าไม่ต้องให้เจ้าช่วยหรอก ดูสิเอาพัดมาได้แล้วอ่ะ
โอ้ยอาจจะเป็นพัดปลอมอีกก็ได้นะ
บ้าเอ้ยรับรองคราวนี้เป็นของจริงอ่ะโอ้ยไก่เจ้าตามมาที่นี่ทำไมเนี่ย
โอ้ข้าไปหาพี่ที่ถ้ำมอหยินตงแล้วก็ไม่เจอเลยรีบย้อนกลับมาก็เลยเจอพี่พอดีเนี่ย
แล้วพวกเราก็รีบย้อนกลับไปเถอะนะ
เออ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 
เฮ้ยอะไร
พี่ลิง พัดเล่มใหญ่ขนาดนี้หนักมากใช่ไหมขอข้าลองแบกสักแป๊บดี
เอ๊ะวันนี้เจ้าขยันนะเนี่ยทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ น้ำหากข้าไม่ขยันขันแข็งแล้วก็ มีเหลือจะพัดวิเศษมาได้นะ
หาเฮ้ย
ร้อนร้อน
ว่าร้อนสิ นี่กว่าจะ
แล้วไงแล้วไงมาสิ
นี่นะนี่ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาบ้างแล้ว
เฮ้ย
อาจารย์ไม่ใช่ข้าไม่ยอมไปตามหาพี่ลิงนะแต่พี่ลิงเอาไปไหนข้าก็ไม่รู้แล้วจะให้ข้าไปตามหาเขาที่ไหนอ่ะอะ เอออ๋อ อุ้ย
อึ๊บแม่ เฮ้ย เออนี่ท่านเฮ่งเจียกลับมาหรือยังล่ะ
ยังเลยพวกเรากำลังจะถามท่านอยู่พอดีเนี่ย
ข้าว่าท่านเฮ่งเจียจะต้องเกิดเรื่องแน่นอนเลย
ท่านช่วยพาโป๊ยไก่ไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ไป
ไปไปไปด้วยกันนะไป
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยใจเย็นๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านใจเย็นๆนะใจเย็นแม่ทัพเทียนผงให้ข้าลองไกลเกลี่ยดูก่อนนะ
เฮ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อนท่านเอ้ยอย่าตีกันท่าน
ห
ยุดก่อนที่จริงท่านสองคนเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันนี่นะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าบาดหมางตีกันไปทำไมล่ะท่านจริง
เขาไม่ยอมให้ยืมพัดวิเศษนี่
เจ้าฆ่าลูกข้าข้ายังไม่ได้ล้างแค้นเลยยังมีหน้ามาขอยืมพัดไปอีกเหรอฝันไปเถอะ
บอกแล้วข้าไม่ได้ฆ่าลูกชายของพี่แต่พี่ไม่ยอมเชื่อ
ท่านเฮ่งเจียใจเย็นๆใจเย็นๆ
ข้าไม่เชื่อแล้ว
ก็ท่านเฮ่งเจียเขาบอกแล้วเขาไม่ได้ฆ่าลูกชายท่าน
เฮ้ยไม่ฟังอะไรตอนนั้น
ฟังข้าก่อนสิ
ไม่ฟังแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องคุยแล้ว
เฮ้ย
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 พวกมีพวก
มีพวก ช่วยกัน
มาสิ
มา
มาเลยสองหนึ่งก็ได้นี่นะ
อย่า
เฮ้ย
หยุดนะ จะหนีไปไหน
โอ้โอ้ลิงวอกตัวนี้ร้ายกาจจริงๆพวกเราหลบเข้าถ้ำก่อนเร็วๆ
ไม่ต้องกลัวเขาข้ามีของดีเล่นงานพวกเขาได้
เฮ้ย
หยุดนะเจ้ากระทิง มาเลย
มึงจะตามมาอีก
อย่านี่นะนี่นะนี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
อย่า ตาย
หลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
โอ้ข้า
นี่อะไรเนี่ย
เลยอะพี่
ทำไมเหม็นอย่างนี้ เฮ้ย หนีแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้ยเฮ้ยขอบคุณมากนะหูหยินเกือบไปแล้ว
ไม่ต้องมาทำปากหวานเลยแพ้เขาแล้วถึงจะมาหาข้าทำไมไม่กลับไปที่ถ้ำปาเจียวล่ะ
เมื่อครู่นี้ข้าร้อนใจมากข้าขอมาแล้วอย่าโกรธกันเลยนะ <laughs> แปลกๆเขาทำเนาะ
เฮ้ยตายยังไง อืดแล้วเหรอ
เออ แหม
นิ่งเลย
เปื้อน เออเป็นอะไรเออเนี่ยไม่ต้องร้อนใจนะข้ามีวิธีท่านไม่ต้องห่วง
อ๋อ
อุ๊บโอ้โหนี่สูดเข้าไป ฮะหอมขึ้นตาเลยไหม
เออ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 
เออ
เออใช่
ระวังกระเด็นเข้าตาเฮ้ย
เออ เออ เออ
เออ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 มีอะไรกันเหรอ
ไอพิษขององค์หญิงนายกน่ะแรงมากนอกจากท่านเฮ่งเจียแล้วไม่มีใครทนได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยเอาพันพิเศษมาไม่ได้ก็ข้ามภูเขาไฟไม่ได้อัญเชิญพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ด้วยข้าว่าพวกเราแยกทางกันดีกว่านะ
นี่อย่าท้อแท้สิแม่ทัพเทียนผงขอเพียงพวกท่านสามัคคีก็รับรองยืมพัดได้แน่นอนละท่าน
โป้ยไก่ที่เจ้าพูดถูกแล้วพวกเราเอาชนะเจ้ากระทิงได้แน่นอน
อืมดีจัง
ไต้อ๋องท่านว่าซุนหงอคงจะมาที่นี่อีกไหม
ก็ เชอะเขาไม่กล้ามาแล้วล่ะ
หืม
เปิดประตู
อ๋อ
โอ้ยไม่ต้องไปสนใจปิดประตูไว้ด้วย
อืม
เอ๊ะ
นิ่งเลยเจ้ากระทิงแน่จริงก็ออกมาสิขืนหลบหน้าอีกข้าจะบุกเข้าไปนะ
ไอ้ นี่
เฮ้ยนี่นะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มกลัวแล้วตายแน่ๆคราวนี้ต้องตายแน่ๆทำยังไงดีแล้วเนี่ยเร็วเข้าใช้ไอพิษกำจัดสองคนนั่นเร็ว
เฮ้ย
เออแต่ว่าไอพีใช้หมดแล้วค่
เข้าสิ
เฮ้ย
ะเออใช้หมดแล้ว
ประตูเอ้ย
นี่นะ
เอ้ย
ออกมาสิเจ้ากระทิง
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแย่แน่แย่แน่วันนี้ข้าจะสู้ตาย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ยมาเลยมาเลยอยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนแล้ว
เฮ้ยฮะฮะ ฮะ
เออ เออ เออเออกระทิงเท่าหายไปไหนแล้ว
เขาจะต้องไปถ้ำปลาเจียวแล้วแน่ๆ
อุ้ยแต่บ้านที่ฝีมือไม่เบาเลย
ปล่อยกายเข้าไปหาเจ้ากระทิงที่ถ้ำปลาเจียวจะอยู่ที่นี่รับมือองค์หญิงหน้าหยกนะ
เออเออ เออโอ้โห เอออืม
ผู้หญินไต้อ๋องกลับมาแล้วค่ะ
เออเออ เออเออ ไต้อ๋อง
โอ้ย
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ยอ้อนหน่อยลิงพวกนี้ร้ายกาจเหลือเกินสู้จนข้าหมดแรง้เลยเจ้าที่รัก
อืม โอ ชิงพัดคืนมาได้หรือเปล่า
อืม
โอ้
ข้าก็ต้องใช้อุบายถึงจะเอาคืนมาได้
โอ้
ต้องเก็บไว้ให้ดีนะฮูหยินถึงตายก็มอบให้ลิงวอกไม่ได้นะรู้ไหม
อืม ข้าทราบแล้วล่ะค่ะ
อืมไปไปนวดนวดหน่อย
อืมอืมกระทิงเข้าออกมาเดี๋ยวนี้เร็วๆ
โอ้ยตามมาเร็วเหลือเกิน นี่
เออ
ฮูหยินเข้าไปเร็วๆนะข้าจะไปสู้กับเขา นี่เจ้าลิงวอกร้องตะโกนทำไมข้ารออยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
อืม
ลิงวอกยังจะขอยืมพัดอีกไหมทำไมไม่พูดแล้ว
อืม เฮ้
อืมทำเงียบใส่เงียบใส่เฮ้ยมามาเลย
ย นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไปไหน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
มานี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตีซะดีนี่
เฮ้ ย อืม โอ้ตั้งหลักก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แหม้
โอ ย
ฮะ โอ้ฮ่า ได้ นี่ ฮ่า อืม
นี่แน่
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลิงวอกเจ้ายังอ่อนหัดอยู่นะ
กลิ่น ฮะ
ลิงวอกย้ำลิงวอก
โอ้โห กลิ่นน่ะ
เฮ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ เฮ้ย โง่ เฮ้ยเอาแล้วนี่เอาเฮ้ยแครอท โอ้โห ป้าบ
อ๋อเฮ้ยเฮ้
บีบให้เละเลยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ย นี่นี่นะเลื่อยเลื่อย
อุ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โห เลื่อยเลย
ฮ่าเลื่อยจนสลบ้
โอ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟื้นก่อนนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหรอโอ้โห
ไปไหนแล้ว
ทีเผลอได้นี่แน
โอ้
่
โหเต็มเต็ม
เอ
โดนนิ้ว
อ
พูดพูดพูดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีเล็บขบเลยเฮ้ยจ้า
มัน
ฮ่าฮ่า
หัวเราะอีกหัวเราะอีกเอ้ยนี่นะสองมือ
ฮ่า เฮ้ย
เสร็จแน่นอน ไม่น่ารอด
เฮ้ยโดนขยี้ เดี๋ยวรู้ ได้ เสียนตำ
เร็วๆโอ้โหอะไรเนี่ย
ดีไม่ใช่สองนิ้ว ฮึ
กลับมาแล้วจ้า
โอ้โหกลับมาเร็วจัง
เรา
ลาวไปละ
โอ้ย
กระทิงร้องเว้ย ได้นี่เจ้ากระทิงเข้าจะรีบไปไหนเล่า นี่มาหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย
ฮ่าฮ่ากระทิงเข้าวันนี้เจ้าไม่มีทางรอดอีกแล้วอ่ะมา อืมมานี่ เห็นยังไง มาเข้ามาเลย ฮิ ฮ่าฮ่า มา ทางนี้เหรอมา เฮ้ยอ่ะ ฮ่าฮ่า มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอออยู่นี่อืม ฮึบฮึบฮึบ อืม มา นี่ ตาย
โอ้โอ้โอ้น้องลิงขอเห็นแก่ที่เราเคยเป็นพี่น้องกันปล่อยข้าไปเถอะนะ
ได้เอาพัดวิเศษมาให้ข้ายืมก่อนสิ
อ๋อพัดวิเศษอยู่ที่องค์หญิงหน้าโยกอะ
เฮ้ย อ๋อได้ มัดไว้เลยนี่ ล่ามซะ
พี่ลิง ที่แท้องค์หญิงหน้าหยกเป็นนางจิ้งจอกข้าถล่มถ้ำนั้นน่ะล่าเป็นนาง
จะมาพอดีเลยเดี๋ยวข้าเอาพัดวิเศษได้แล้วค่อยปล่อยเขานะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องใช้ควายไถนาที่ข้าถนัดอยู่แล้วพี่ลิง
จะเฮ้ยโอ้โห อาอาอาซอกระทิงเท่ายอมแพ้แล้วเอาพัดวิเศษไปข้ายืมเถอะ
ฟังให้ดีนะพัดวิเศษอยู่ในปากข้าเอาลูกชายข้าคืนมาเอาสามีข้าคืนมาด้วยไม่งั้นข้าจะกลืนพัดลงท้องถึงตายข้าก็ไม่ให้ยืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาซออย่าล้อเล่นนะไม่ได้นะอาซอ
เอาท่านเฮ่งเจีย
เออ
นี่ท่านเฮ่งเจียนี่นี่ดูสิใครมาเนี่ย
ลูกแม่ ลูกยังไม่ตายจริงๆสุนหงอคงไม่ได้ทำให้ลูกตาย
ท่านแม่เดี๋ยวนี้ข้าอยู่กับเจ้าแม่กวนอิมแล้วดูสิข้าไม่เป็นไรเลยจริงไหม
น้ำตาไหลเลย
ดีแล้วพวกเขาแม่ลูกพบกันแล้วล่ะนะเออดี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 
โอ้ ท่านเฮ่งเจีย
อาซอ
ที่แล้วมาพวกเราไม่ดีเองหลงเชื่อคำเล่าลือเข้าใจท่านผิดพวกเราขอขมาท่านนะนิพัฒวิเศษ ท่านเอาไปเถอะ
วางใจเถอะอาซอเมื่อดับไฟภูเขาไฟได้แล้วข้าก็จะคืนพัดให้อย่างแน่นอนนะ
ท่านเฮ่งเจียอีกไม่นานพวกท่านสี่คนก็จะข้ามภูเขาไฟได้แล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ฮ่า
เย็นสบายจริงๆ
เอาละไต้ซือถังสวรรค์ทรงเมตตาแล้วพวกท่านก็เดินทางต่อไปเถอะนะ
ดี
เออ
ฮ่า พัดวิเศษอัศจรรย์จริงๆอ่ะ
ถ้าพัดติดต่อกันสี่สิบเก้าทีภูเขาไฟก็จะดับสนิทตลอดไป
อ๋อ งั้นท่านก็พัดต่อไปทำความดีเพื่อราษฎรนะ
ข้าจะทำตามที่บอก
ดีข้าลาละ
เออ ลาแล้ว
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
白龙马，蹄儿朝西，驮着唐三藏，跟着仨徒弟，西天取经上大路，一走就是几万里。什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，都挡不住火焰轻轻地入一方，护送师徒唱西去。白龙马，波儿灵儿急，点拨唐玄奘，小跑仨兄弟。西。